เฮ้ยพรุ่งนี้อะไรทีเนี้ย
น้องๆด้านหน้าวันนี้ไฟมืดมากแล้วพรุ่งนี้ต้องเอาไฟมาติดแล้วนะ
แล้วก็ตัดแถวนี้เหรอ
ไฟนี้มันไม่ติดอ่ะ
มันบ่ใจ
ปกติไฟดอดหลอดนี้หลอดเดียวมันสว่างหมด
อืม
เราก็ไม่ได้ใช้ไฟอะไรข้างหน้า
ไฟมันดับเลยพี่อ๊อฟ
อืม
พอดีไฟมันหมด
มันหมดอะไรอ่ะ
ไฟดับ
มันหมดอายุไข
เออผมว่ามันเสีย น้องๆของเรานั่งอยู่ด้านหน้าครับผมรออยู่มืดๆแบบนี้พี่ต้าจับหำได้สบายเลย
อุ้ยบ้าฉันไม่เคยไปจับหามใครอ่ะใครก็พูดได้
เออ จริงเหรอจริงเหรอวะ พี่ต้าจับหำผู้ชายในร้านเช็คของก่อน พรุ่งนี้วันงานนะครับผมฝากด้วยนะครับ น้องๆหนุ่มหล่อของเราก็ วันนี้ก็นั่งรอกันอยู่วันนี้น้องๆมาเยอะครับผม วันนี้มาน้องๆมาทำงานแทบจะครบทุกคนเลยเจ็ดสิบ เกือบครบ เนาะ เกือบครบทุกเบอร์ เกือบจะครบทุกเบอร์ครับ
ยอมบนหนอ เลิกแล้วไม่สนใจแล้วไม่มีความทำงานจะสองวันหายไปหนึ่งเดือน
เมื่อวานนี้มึงบอกว่าไม่สบายเวลานั่งโต๊ะหนึ่งมึงไม่อยากเข้าไปใกล้ลูกค้าเหรอ มึงกลัวเขาทำอะไร เรียกลูกค้าไม่ได้นะถ้าเขาเรียกคือต้องลงนั่ง เออการที่ไปนอนโอเคเรียกลูกค้าได้แต่ที่ว่าได้ดื่มเลือกไม่ได้นะต้องลงนั่งนะ
มาวันหายไปหนึ่งเดือน กอดกอดกอด บอกแล้วไปหาชนีนะดิวใส่เสื้อไอ้โอ้โหใส่เสื้อไอ้พูดผิดดีออดีเออออนด้วยนะเห็นไหม
อ้าวเขามีเมียเลี้ยงเนาะเขาจะทำอะไรไงก็ได้ด้วยล่ะ
เออ
เออเขามีเมียเลี้ยง
ใช่สิ กระเทยผมยาวแล้วก็ไม่มีค่าไงชนีมันหีดูดกว่าตูดสู้พี่คริสไม่ได้อ่ะ
เออ
รับงานเอ็นหนวดไปที่บ้านภูวิลล่าอย่างเดียวเลยนะ เหมือนมาทานก็เหมือนกันแล้วมีเมียเนี่ย เดี๋ยววนคนนู้นมาจ่ายดื่มสองดื่มเดี๋ยวคนนี้มาสามดื่มคนนี้ถ้าคนไหนกันแน่วะฉันนึกไม่ออกเลยทีเนี้ย
น้องๆเราก็อยู่ตามข้างซอก
พอเมียพูดมาบอกว่ารักพี่ต้ารักพี่ต้าฉันเชื่อไม่ได้ต่อไปแล้ว
อยู่ตามซอกตามมุม ก็นั่งอยู่ แล้วก็มาขายของตามซอกตามมุมนี่แหละ
ไม่ได้
แต่ว่าซอยนี้มืดมากบอกเลย อันนี้ชื่อน้องอะไร
มาชีครับผม
น้องมาชี อ่าน้องต้า
มาแตวครับ
<laughs>
อ่า
มาแตว
มาเชล
มาแตว
มาเชลนี้เป็นลำโพงนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาเชลเออน้องเปเป้ ทำไมกูหมิ่นกัญชาจังวะ
เอ้ย แถวนู้นดูแถวนี้หรือเปล่าพี่
นู่นเลยแถวนู้น
แถวๆนี้ข้างๆร้านนี้มันมืดๆนี่
ใช่
ลูกค้ามาเขาแอบอมควยพวกมึงนี่คือ
แย่เลย
จับไม่ได้เลยนะเนี่ยฮะ ปิดไฟตรงไหน ไม่ได้ปิดก็ไฟมันดับ
ไฟมันดับเหรอพี่
ไม่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราใส่ไฟ
ใส่ไฟฟูฟู
ใส่ไฟใช่ไหม ใช่ไหม
ถ่ายไกลๆก็ได้
อ่า เออ
พี่ถ่ายโคตรไกลอ่ะ
เดี๋ยวนะ มันมืดๆแบบนี้เหมือนซุ้มโจรยังไงไม่รู้เนาะ มันมืดๆแบบนี้เหมือนซุ้มโจรยังไงไม่รู้อ่ะ
หน้าหวานฉ่ำ
อืม
เหมือนแบบล่าท้าผีอะพี่อ๊อฟ
ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนนะครับผมเข้ามาสู่ไดมอนด์คลับพัทยาของเรา
ล่าท้าผีอ่ะ เออเดี๋ยวผี
เออ
เดี๋ยวพี่อนาคตแบบสมมติถ้าพี่แบบไม่ได้ทำร้านพี่ก็
ยังไม่ได้ทำงานจะมาเมาก่อนนะ
ไม่เมาครับ ซี เค หนึ่งสาม
อ่าหนึ่งสาม
พร้อมบริการครับผม
เมื่อมา